อ่ะมากันที่สนามมวยรังสิตวันนี้ก็เป็นคิวของศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะฮะ เหมือนเดิมวันนี้จัดมายาวๆ9คู่นะ4คู่แรกก็ยังเป็น true4u เหมือนเดิมแล้วก็ไอ้4คู่หลังก็จะเป็น ทางแอปรายทีวีเอ้ามาดูครับคนแรกช่างผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ข้างนอกอะไรกันเนี่ยไม่
คนแรกเพชรอนุรักษ์ครับ
บอกข้างนอกเลยว่าไอ้มวยเด็กมันไม่มาดูกันเลยอ่ะ
ไอ้นี่
อะไรหนูเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงหนู
ขอเทสก่อนพี่นัทพี่นัทผมขอเทสก่อน
ชื่ออะไรบอกชื่อเอาไปแพทย์มา
เพชรมนตรีครับ
เป็นมนตรีน้ำหนักเท่าไหร่รอบ
เพชรมนตรี
เดี๋ยวก่อนนะพี่ดูน้ำหนักรอบนึง
28.5ครับขอเทสน้ำหนักก่อนครับ
ไปเทสแล้วตั้งจริงเลย
ช่างจริงแล้วไม่ต้องเทแล้ว
ขอเทสก่อนพี่
ไม่ได้แล้วมันถ้าจริงแล้วมันไม่ต้องเทสแล้วครับเหมือนกันแล้วครับผมจบกัน
เทกับช่างก็เหมือนกันตรงนี้เอาไอ้ลงเหยียบมาดิ
พิกัดเท่าไหร่นะที่ตกลงไว้พิกัดเท่าไหร่
28.5
เพชรมนตรีเจอกับซุปเปอร์เจ๋ง มวยเด็กหน้ารอบหลังนี่100 ปอนด์ล้วนๆนะ
มันไม่ได้จดน้ำหนักข้างนอกมาให้เลย
เอา
ดูรูปผม
ซุปเปอร์เจ๋ง29ขึ้นครับ
28.5เหรอ
เท่าไหร่ตกลงพิกัดไปเท่าไหร่
28.5
28.5 28.6ลด1ขีดอ่ะ
ลด อ่ะมาดู
แขนชัยชั่งน้ำหนักพิกัด121
วันนี้เจ อเพชรรุ่งต่อให้เขา1 ปอนด์นะฮะ121กับ122ใช่ไหมนะถูกไหม
เลย
เอาไป
เลย
เขียนชัยหันดักครับ
คุณนัท
22
ดีดี122.7ลด 1.7
ไอ้ยาเห็นชัยครับเกิน 1.7 ไม่มีปัญหาครับ เนี่ยคู่เอกครับ true4u
มา
มาแล้วครึ่งชั่วโมงน่าจบเอาใครไม่มาเลย
แป๊บนึงใจเย็น
ลอยมงคลครับ111 ครับ
มันไม่เอาหนักลอกมาให้แล้ว
วันนี้เจอคู่แรกครับเพชรดอนจานนะฮะไม่เคยชกนะฮะคนนี้
ขึ้นเลยเนาะขึ้นเลย
110เพชรมง
พลอยมงคลพิกัด111 110.9ผ่านครับ
ลอยมงคลจอมเมืองศรีครับ แล้วต่อ
ชื่ออะไรพิกัด39กิโล
หน้าจอนพรัตน์ครับ
เดิน 38.9ผ่านครับ
มาก้าวหน้าครับ น้อยคู่เอกช่วงสองทางพรายทีวี
มาขึ้น
42 ครึ่งครับกับปี
43.5
43.5กับปีน้อยสิทธิ์ออสพี่บัวครับ
43.6ลด1ไปลูกมา
43.5 เท่ากันเอาไอ้นู่นเกินจุดหนึ่งอันนี้เกิน
เลยครับ
พอดีวะ
43.4ผ่านครับ
จะลุยครับ
อะไรอ่ะ137
โอ้โหไฟชาติเกิน2 ปอนด์เลยวะ เอารอไปนะรอไปเอา 120โอลิมใช่ไหม
มา นัด เย้
เจอเพชรรักคนนี้เพชรรักผ่านไปแล้ว เข้าไป 20
120ผ่านโกลิม
ผ่านเรียบร้อยโกลิมผ่านวันนี้ครับ ตรง
135ผ่าน
เฮ้ยผ่านชาลุด
ไอ้ตีลืมสลับมุมเนี้ยกับตอนหนักปอนด์หนึ่งไง
เลย
ตีไม่ได้สลับมุม
นี่ครับ400,000จริงแล้วกูเอกเมื่อวานพันธมิตรวันนี้29ครึ่งเอาสุปเจ
ซุปเปอร์เจ๋งพิกัด 29.5
เดิน
29.6 ลดหนึ่งไปเยี่ยวหน่อยลูกไป
ประมาณสัก
แต่ดูนั่ง
1 ขีดได้มั้งนี่
เยี่ยวหน่อยนึงได้แล้วไป เหมือนกันเหมือนกันตัวเล็กอะโดดๆหน่อยนึงแล้วเข้าไปได้แล้วกับไอ้อะไรเพชรมนตรีอะ
มี อุกับโจ้ครับพามาชั่งน้ำหนักวันนี้
เอ้ยอยู่ค่ายไหน อะไรนะมาอันนี้กังปีน้อย
เอา เวครับ
ลดจุดหนึ่ง
มีน้อย ช่วงที่สองนะ เดี๋ยวดูประกาศ คะแนนนะ
ตั้งอยู่เลยมี ผ่าน
เรียบร้อยครับนี่นายกบอยแต่ไม่ใช่นายกนะฮะเป็นนักมวยนะฮะ
124 125
โอ้โห ไปเลยไปนู่นเลย
อย่าใกล้ๆกั้นหายใจไว้
ขึ้นค่อย
11เจอผล
นี่ไปเก็บมาแล้วครับแล้วกิน
จุ่มไว้ลง ขึ้นค่อยๆโอ้ย
45ผ่าน
มาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้นะครับประมาณ 6:30 นนะฮะนี่ก็ ศึกมวยมันบวกคอหลักบุญหรือว่าศึกมวยเด็กแล้วกันนะมวยเด็กมันจะมี2วันนะวันอังคารกับวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์นี่น่าจะเป็นของสอเปรมบุตรนะส่วนวันอังคารนี่ของ พีจีดีบวกคอหลักบุญวันนี้อังคารที่20 พฤษภาคม 68ก็น้ำหนักนักมวยนี่สูงสุดก็จะมี135 ปอนด์นะ อ่ะมาดูคู่แรกกันหน่อยเพชรดอนจานครับนี่กับพลอยมงคลนี่เพชรดอนจานสิทธิ์กาฬสินธุ์เจอกับ เพชรพลอยมงคลจอเมืองศรีไอ้นี่ก็หายไปนาน101 111ครับ พลอยมงคลมาแล้วมา 110.9 เพชรดอนจานยังไงมา โกลิมครับคู่นี้น่าจะเคยมาท้ามาหนึ่งครั้งครับที่ราชดำเนินวันนี้120โกลิมวันนี้สีเสื้อเป็นกล้วยบางคอแหลมครับแหม่เยอะจริงกล้วยบางคอแหลม120พอดีครับ เจอกับเพชรอนุรักษ์ครับนี่เพชรอนุรักษ์เพชรประดับ มวยไทยประมาณ 119.5 แล้วก็คู่3ครับพลอยพิชาติครับในพลอยพิชาตินี่ก็ไม่ก็ได้เห็นชกนะพลอยพิชาติกับอภิชาติมวยไทยครับยิมครับ135มา 137.4 ลด 2.4 ยังไม่ผ่าน แม่เพชร2คมสิทธิ์เจริญทรัพย์นี่ก็อายุไล่เลี่ยกับพอๆกับหัวหน้าค่ายนะ เสือเท่าครับมา134หายไป1ปอนด์ไม่มีปัญหา คู่เอกครับเคนชัยพันดักรัตนบุรี121กับ122เข้ามา 122.7 ลด 1.7 ยังไม่ผ่านเคนชัย เจอกับเพชรรุ่งครับเพชรรุ่งนี่ผมยังไม่เห็นนะวันนี้เพชรรุ่งสีเสื้อ อะไรเพชรรุ่งสกเอกวินครับ นะฮะ คู่ 5ก็นายกกวยครับ 44 ครึ่งนะฮะนี่ไอ้44 45มา 44 ครึ่ง นี่ครับ นายกกวยกวยบางกะแลครับ วันนี้ก็เจอกระดาวมงคลครับอลงกรมวยไทยครับนะยังไม่มา คู่ 6ครับก้าวหน้าครับ39มา 38.9 ครับ ก้าวหน้าเนี่ยจอนพรัตน์ วันนี้ก็เจอจอมโหดครับ จอมโหดกองวุฒิชัยนะนพรัตน์ที่อยู่สุราษฎร์ธานีนะ ประมาณ 38.6 ครับ ส่วนคู่ 7ครับชิงทุนการศึกษาข้างละ 200,000 เพชรมนตรีครับนี่ โจโจ้มวยไทยยิมครับ28 ครึ่งนะมา 28.6 ลดมาประมาณสัก 1.1 นะฮะ วันนี้ก็เจอซุปเปอร์เจ๋งครับซุปเปอร์เจ๋งนี่ครับ TKD มวยไทยครับ มา 129.6 ลดจุดหนึ่ง มันขีดนะมั้ง ส่วนคู่ 8ครับมงคลเพชรครับมงคลเพชรนี่ครับนี่ บอลชนะมานะ 101นะยังไม่เห็นเจอกับสิงห์ดำครับสิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงรังสิต นี่ก็ยังไม่มา ส่วนคู่เอกชุดที่ 2ครับกลางปีน้อยครับนี่กลางปีน้อยสิทธิ์ออสพี่บูธครับ 43.5 มา 43.6 เกินไปจุดหนึ่งเจอกับเด่นมีชัยครับเด่นมีชัยจอนพรัตน์มาจากสุราษฎร์นะ มา 43.4 ก็ผ่านฉลุยนี่คือทั้งหมด 9 คู่เช้านี้นะ